สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสา พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ ครับวันนี้มาเข้าภาคพยากรณ์นะครับ ตามที่ผมเปิดตำราดูทั้งหมดแล้วเนี่ย อันนี้น่าสนใจ คือการพยากรณ์ของดาวเสาร์ เดินโคจรกลับมาเป็นปกติ ตั้งแต่วันที่ 24 ตุลา 2565 นะครับ จนถึง 28 กุมภาเลย ก่อนที่จะยกเข้าราศีกุม ปัจจุบันนี้อยู่ราศีมังกร การ สมัยก่อนนั้นช่วงก่อนหน้านี้ ทุกๆคนลองสังเกตกันดูไหมครับว่าการงาน ถูกเลื่อนอยู่นั่น ล่าช้า จะทำไม่ได้ทำจะสำเร็จไม่ได้สำเร็จสักที ไอ้อันนี้ผมก็เลยฉุกคิดว่าท้ายที่สุดแล้วคือผลลัพธ์ของดาวเสาร์ที่มีการโคจรช้าที่มีการหน่วง ไม่โคจรปกติสักที ถ้าโคจรปกติหมายถึงการเดินที่เป็นปกติ ดาวเสาร์ ทำงานเปรียบเรื่องของการงานนะครับผมเป็นการทำงานที่จะต้องเดินเป็นทีละขั้นทีละตอนไป ที่ผ่านมาก็ก้าวช้าก้าวสะดุด อะไรก็ตามแต่เป็นผลลัพธ์ของ สิ่งความสำเร็จทุกอย่างที่มันมาช้ากว่าเดิมณจุดนี้ผมก็เลยมองว่าการพยากรณ์ในช่วงนี้ทุกอย่างจะกลับเข้ามาเป็นปกติและมีโอกาสที่จะเดินเร็วกว่าเดิมหลังจากวันที่ ช่วงประมาณวันที่ 28 ธันวาคมนะครับจะมีการเดินที่เร็วกว่าปกติแต่มันก็หมายถึงความสำเร็จอยู่นั่นแหละครับ ครับของแต่ละราศีจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไร ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างจะกลับเข้ามาเป็นปกติอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามกันของแต่ละราศีนะครับอย่างไรก็ตามผมฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆคนนะครับที่จะสรรสร้างคลิปดีๆออกมา ครับสำหรับการพยากรณ์ของชาวราศีกรกฎบ้างจะมีเกณฑ์อะไรบ้างนะครับที่ ดาวเสาร์นั้นได้กลับมาเดินหน้าเป็นปกตินะครับผม ครับชาวราศีกรกฎนะครับอยู่ตรงจุดนี้ ปึ๊บ ครับดาวเกษตรนั้นคือเลข2ปึ๊บ อย่างนี้ละกันลายมือดูแล้วอาจจะเหมือนงูเล็กๆนะครับ เป็นนี่ชาวราศี ดาวเสาร์เข้าอยู่ในราศีมังกรนะครับผม โอเค ถ้ามองอย่างนี้ปุ๊บเห็นทันที7ขึ้นมาเป็นเกษตรนะครับผม สำหรับการพยากรณ์อันแรกของชาวราศีกรกฎก็คือ คู่ครองเพราะว่าเป็นภพ1 2 3 4 5 6 7 7นะครับผมภพ ปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่ครองนั้นตกตำแหน่ง เกษตรเนื่องจากเป็นเกษตรอยู่ตรงนี้ครับ อันดับแรกคือถ้ามองในเรื่องของความโชคดี ชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นเกณฑ์ช่วยเหลือเกื้อหนุนให้ ดวงของคู่ครองนั้นดีขึ้น คู่ครองนั้นก็กลับมาช่วยเหลือชาวราศีกรกฎเช่นกัน ครับคู่ครองนะครับจะให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือ ชาวราศีกรกฎ เป็นอย่างดีนะครับผม อันดับแรกของการพยากรณ์ ครับส่วนอันดับที่2นะครับผม ลองมองอีกอันหนึ่งพอตรงเข้าไปปุ๊บ ถ้ามองภพนี้นะครับเป็นภพที่สมมุติว่าคนแต่งงานแล้วคนที่อยู่กินกันแล้ว เป็นเรื่องของความสุขสบายเป็นเรื่องของทรัพย์สินที่หลังจากอยู่กันแล้ว7ได้เป็นเกษตรก็คือตัวนี้เป็นเกษตรครับแสดงว่าเรื่องของทรัพย์สินความอุดมสมบูรณ์ ชาวราศีกรกฎนั้น มาแล้วครับ มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นเนื่องจากดาวเจ็ดนะครับหมายถึงความแข็งหมายถึงความแน่นเพราะว่าเป็นธาตุไฟดินดินครับผมดินแล้วก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ครับเมื่อกี้อันแรกที่เราพยากรณ์ก็คือการช่วยเหลือของคู่ใช่ไหมครับอันดับที่2คือ เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองความเป็นปึกแผ่นนะครับผม ครับถ้าลองเป็นเรื่องของความรักเป็นเรื่องของเพศตรงข้ามบ้างเพราะอยู่ในภพปัตตนิเช่นกัน ครับ ชั่วโมงนี้ พอดาวเสาร์กลับมาเดินปกติครับก็อาจจะมีใจที่จะไปจดจ่อเกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้ามมากขึ้นเรื่องของ ความรื่นเริงทางเพศตรงข้ามมากขึ้น ครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็นสิ่งบันเทิงนะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎในการพยากรณ์อันที่3ครับส่วนลักษณะที่4ต่อมานะครับ เราก็มามองกันว่าดาวเสาร์ที่อยู่ตรงมังกรนะครับผม ส่วนลัคนาเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่ง กรกฎ ครับ อันนี้คือตำแหน่งเกษตรอันนี้คือตำแหน่งประเกษตรนะครับผมซึ่งเล็งกันอยู่ ก็จะมีผลเช่นกัน แต่คราวนี้จากเกษตรก็จะไม่เป็นเกษตรละ ส่วนข้อเสีย ของดาว7 ดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรตัวนี้ส่งผลให้ตัวนี้นะครับผมก็พยากรณ์ไปในเรื่องของ ร้ายๆบ้าง อาจจะเป็นลักษณะนิสัยมากกว่า ครับก็ มีเกณฑ์นะครับผม ลักษณะดาวเสาร์เนี่ยเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีก็อาจจะมีลักษณะของการไม่ค่อยคำนึงถึงคนอื่น การที่คิดแต่เรื่องของตัวเองนะครับผม ลักษณะก็ มีการ ประพฤติที่ผิดศีลธรรมอะไรลักษณะพวกนี้บ้างเพราะว่านี่คือเกณฑ์ ประเกษตรของดาวเสาร์ปริมาณเล็งลักอยู่ ครับอันนี้ก็คือแค่คำที่จะบอกว่า เตือนไว้ว่ามันมีเกณฑ์ที่จะไม่ดีเกิดขึ้นนะครับผมไอ้พวกทำอะไรผิดศีลธรรมพวก คิดถึงแต่ตัวเอง เห็นแก่ตัวบ้างอะไรอย่างลักษณะอย่างนี้แต่ก็เตือนกันไว้ว่าอะไรไม่ดีก็ไม่ควรทำนะครับผม ครับ เราก็บอกไปแล้วทั้งเกณฑ์ที่ดีและก็เกณฑ์ที่ร้ายนะครับของชาวราศีกรกฎครับ โอเคครับ นี่ก็คือภาพรวมๆนะครับของชาวราศีกรกฎที่ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรใน ราศีมังกรนะครับผมครับอย่างไรก็ตาม อะไรก็ดีก็ทำอะไรไม่ดีก็ไม่ต้องทำนะครับขอให้โชคดีทุกคนครับชาวราศีกรกฎครับ จบแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์ดาวเสาร์นะครับผม ที่มีการเดินแบบปกติไม่เจอลูกระนาบไม่ต้องเจอไฟแดงไม่ติดติดขัดขัดไม่ต้องเดินถอยหลังไม่ใส่เกียร์ R กันตอนนี้เราใส่เกียร์ D ไปเต็มที่เลย ครับ ส่วนตัวผมก็ขอทิปอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับดาวเสาร์ จากสถิติส่วนตัวจากไอเดียส่วนตัวนะครับผมดาวเสาร์ พอเราจะโคจร ลัคนาก็อาจหมายถึงโลกนะครับผม รอบ จะไปทีหนึ่งจะไปแต่ละราศีหนึ่งเนี่ยใช้เวลา2 ปีครึ่ง ครับใช้เวลานานที่สุดแล้ว ในเกี่ยวกับดาวทั้ง8ดวงนะครับผม ไม่นับดาวมฤตยู เนื่องจากเป็นดาวดวงใหญ่ ใหญ่มากด้วย ดาวใหญ่จริงๆเนี่ยมันจะมีก็คือดาวเสาร์ แล้วก็ดาวพฤหัส ดาวเหล่านี้เป็นดาวดวงที่ใหญ่ คำว่าใหญ่ในความรู้สึกผมก็คือ พอใหญ่ปุ๊บเนี่ยแรงดึงดูด ก็จะมากอันนี้เราเอาหลักของดาราศาสตร์มาใช้นะครับผม การดึงดูดก็หมายถึงพวกอุกกาบาต ที่จะวิ่งเข้ามาชนดาวเนี่ย เยอะ พอมองลงไปปุ๊บก็จะเห็นเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ ครับ เปรียบเสมือน ดาวนั้นเข้าตำแหน่งไหน พวกดาวเสาร์ ดาวพฤหัสพวกนี้ จะหมายถึงว่ามีปัญหามีหินเข้ามาชนมีอะไรมีปัญหาอุปสรรคขึ้นมา ให้เราแก้ก่อนแก้ก่อนปุ๊บความสำเร็จอันยิ่งใหญ่จะมารออยู่ตรงท้าย นี่ก็คือความ หมายของดาวเสาร์ในความคิดผมก็คือ ทุกข์ก่อนลำบากก่อนแล้วเดี๋ยวจะสบาย ดาวพฤหัสก็คงเป็นลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ ครับอย่างไรก็ตามขอให้ ทุกๆคนทุกๆท่านที่ชมอยู่นะครับ ดาวเสาร์ลำบากก่อนเดี๋ยวสบายทีหลัง ครับอันนี้ก็เป็นนิยามส่วนตัว โอเคงั้นอันนี้เราก็จบแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ซึ่งกันและกันนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ